นี่คือ 5 อาหารที่คนกำลังรอนอนหรือกำลังใช้ปากกาคุมความหิว ควรกินทุกวันถ้าคุณอยากเห็นผลนี้และอยากเห็นผลชัดเจน เพราะว่าเปปไทด์หรือปากกาคุมหิวที่คุณกินอยู่นะทำให้คุณกินน้อยลงจริงครับแต่ถ้าคุณกินผิดคุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องท้องอืดคลื่นไส้และปัญหาสูญเสียกล้ามเนื้ออยู่ทุกวันนั่นเองเพราะฉะนั้น 5 ข้อต่อไปนี้คือวิธีทำได้ง่ายมากทำให้คนทำทุกวันนะครับ1คือการกินโปรตีนที่ lean ครับเน้นว่าเป็นโปรตีนที่ไม่ติดหนัง คุณจะต้องกินโปรตีนที่ย่อยง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำโปรตีนเหล่านี้ครับ1คือโปรตีนส่วนอกไก่2คือไข่3คือเต้าหู้และ4คือกรีกโยเกิร์ตนะครับเป้าหมายคือพยายามให้กินทุกมื้อนะครับมื้อละ 20 กรัมขึ้นไปหรือประมาณ 1 ฝ่ามือขึ้นไปนะครับ2ครับพยายามกินไฟเบอร์ในทุกๆมื้อนะครับเพื่อป้องกันท้องผูกและช่วยคุณอิ่มได้นานขึ้นจะประกอบด้วยครับผักใบเขียว2คือเห็ด3คือแตงกวาสีมะเขือเทศและ5คือซูกินีครับทุกมื้อพยายามกินให้ได้2กำปั้นหรือประมาณครึ่งจานนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนท้องอืดง่ายนะไม่กินผักต้มสดนะครับ3คือถั่วครับเป็นแหล่งของไฟเบอร์เป็นแหล่งของไขมันดีนะครับโดยเฉพาะเจ้าถั่ว lentil ถั่วลูกไก่แมคคาเดเมียหรืออัลมอนด์นะครับโดยที่ปริมาณในการกินเนี่ยคือประมาณครึ่งถ้วยครับคนส่วนใหญ่มักจะทำผิดคือกินถั่วที่ไม่แช่น้ำก่อนมันจะทำให้คุณท้องอืดครับผายลมเพราะฉะนั้นแนะนำกินถั่วที่ต้มสุกนะครับ4ครับคือไขมันดีนะครับแนะนำให้กินน้ำมันมะกอกกินอะโวคาโดเมล็ดพืชต่างๆนะครับโดยที่ถ้าเป็นน้ำมันมะกอกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะต่อมื้อนะครับส่วนถั่วนั้นแนะนำให้กินกำมือเล็กๆหรือถ้าเป็นอะโวคาโดเนี่ยแนะนำให้กินมื้อละ1/4ของลูกครับหลายคนเข้าใจผิดว่ากินไขมันเยอะทำให้อ้วนจริงไม่ใช่นะครับใช้ปากกาเหล่านี้ผิวคุณจะแห้งเพราะฉะนั้นการกินไขมันดีเนี่ยจะเข้าไปลดการผิวแห้งให้กับคุณครับ5คือหาของช่วยย่อยครับมีบางคนที่กินแล้วมีปัญหาย่อยยากมีปัญหาเรอมีปัญหากรดไหลย้อนนะครับให้กินขิงหรือกินชาขิงนะครับกินโยเกิร์ตหมักหรือกินพวกกิมจินะครับเสริมเข้าไปในทุกๆมื้อจะเป็นโปรไบโอติกที่ดีครับโดยที่ขิงแนะนำให้กินวันละประมาณ 1-2 แก้วนะครับส่วนโยเกิร์ตเนี่ยให้กินวันละ1ถ้วยเล็กพอเนี่ยย้ำว่าเป็นโยเกิร์ตแบบไม่หวานอย่างกิมจินะครับกินแค่ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะก็เพียงพอแล้วนะครับแต่ถ้ามันกินแค่นี้แล้วยังเอาไม่อยู่นะอาจจะลองกินพวก Air X เสริมเข้าไปนะครับลดแก๊สในกระเพาะนะครับจำไว้ดีๆนะครับอยากหุ่นดีอยากหุ่นสวยต้องพยายามกินอาหาร 5 อย่างนี้ให้ได้ในทุกๆวันที่สำคัญเลยโปรตีนต้องกินให้ถึงนะครับถ้าใครกำลังตัดสินใจที่จะใช้เปปไทด์หรือปากกาคุมหิวอยู่นะครับหรือใครที่ใช้อยู่แล้วรู้สึกว่ามันตันรู้สึกว่าไปต่อไม่ไหวจริงๆนะครับทุกอย่างมีทางแก้ครับและหมออยากให้ทุกคนสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับรอนอนๆได้อย่างยั่งยืนนะอย่าลืมทักมาหาหมอโอนะหมอพร้อมจะช่วยในการจัดการวางแผนแนะนำการปรับโดสนะครับและทำให้คุณผ่านพ้นกลับไปเป็นคนใหม่ที่มีหุ่นสวยหุ่นในฝันแบบที่คุณต้องการและเป็นคนใหม่แบบที่คุณไม่คาดถึงมาก่อนนะครับ
ทั้งหมดนี้หมอโอรวมไว้ในสูตรลับชะลอวัยของ DRO Pynotica ฟื้นฟูผิว ลดฝ้า หน้าใสออร่าแบบจับต้องได้ เห็นผลไวใน 4-6 สัปดาห์ นูตาพราม เติมพลังเซลล์ ฟื้นฟูจากภายใน ให้ร่างกายมีแรง มีไฟ ลดอ่อนล้า ฟื้นตัวไว หมอโออยากให้ทุกคนดูแลตัวเองก่อนที่จะสายเกินไป ลูกค้าหลายคนเริ่มแล้วแล้วก็ซื้อซ้ำกว่า 12 ครั้ง หลับลึกขึ้น สดชื่นขึ้น ผิวใสขึ้นแบบมีคนทัก อาการชาอ่อนแรงลดลง ไม่เพลียระหว่างวัน ผิวพรรณดูสดใส มีออร่า เหมือนกับไปดริปวิตามินที่คลินิกทุกวัน ถ้าสนใจสูตรนี้ทักข้อความมาได้เลยครับ หรือกดที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลย สุขภาพดี หน้าเด็ก เริ่มวันนี้ เพราะพรุ่งนี้อาจสายเกินไป